สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับติ๊บนะครับผมครับ ก็วันนี้พอดีก็หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับผมครับ ก็ ชื่อหนังสือนะครับกลยุทธ์ นอกคอกนะครับรวยนอกตำรานะครับผมครับครับ ก็หนังสือเรื่องนี้ก็ ด้านเนื้อหานะครับก็พูดถึง คนที่ ประสบความสำเร็จนะครับ 2-3 คนนะครับก็มี กลยุทธ์อะไรที่แตกต่างกันนะครับครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ประทับใจตรงชื่อของหนังสือนะครับผมครับ ก็เรียกว่า กลยุทธ์นอกคอกนะครับรวยนอกตำรานะครับ แล้วก็บอกว่า you can reach in your own way นะครับครับก็ชื่อของหนังสือเรื่องนี้ครับก็ ยืนยันนะครับก็ว่า คนเราเนี่ยก็คือ มีความแตกต่างกันนะครับผมครับทีนี้ เราก็สามารถนะครับคิดแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ ในมุมของเราตัวเราเองได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับผมครับ ครับก็ คือ ก็เป็นการศึกษานอกโรงเรียนนะครับผมครับเราก็สามารถเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับครับด้วยตัวของเราเองได้นะครับครับก็ประทับใจตรงชื่อของหนังสือเล่มนี้นะครับครับผมครับ ครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในตำรานะครับครับบางสิ่งบางอย่างนี่บางทีเราก็ อยู่ที่สติปัญญาของเราเองนะครับผมครับ อย่างนี้ด้วยนะครับครับก็ในหนังสือเล่มนี้ครับก็ จะพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จนะครับว่ามีกลยุทธ์อะไรต่างๆบางทีก็เป็นกลยุทธ์อะไรที่เก่าแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครับแต่ทีนี้ก็มีหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ากลยุทธ์ เพื่อความอยู่รอดของร้านค้าปลีกนะครับ ครับครับตรงนี้เขาก็ จะมี3หัวข้อนะครับก็คือ กลยุทธ์ ด้านการเงินนะครับกลยุทธ์ด้านการตลาดนะครับแล้วก็กลยุทธ์ด้าน การบริหารนะครับก็คือ3หัวข้อนะครับเพื่อความอยู่รอดของร้านค้าปลีกนะครับผมครับ อย่างกลยุทธ์เรื่องการเงินเนี่ยเขาก็ ยกตัวอย่างว่าก็คือ ลดต้นทุนนะครับการดำเนินงานนะครับผม หรือว่า อีกอันนึงก็คือหารายได้เสริมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเน้นสินค้า ที่มีกำไรนะครับอันนี้ก็คือในด้านการเงินสำหรับ ร้านค้าปลีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อันที่สองนี่ก็จะเป็นเรื่องการตลาดนะครับ ก็คือ ให้ดูกลุ่มเป้าหมาย นะครับลูกค้าแล้วก็ เพื่อที่จะ จัดหาผลิตภัณฑ์นะครับให้ถูกกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือในหัวข้อการตลาดเนี่ยนะครับก็คือการจัดรูปแบบ ร้านค้าใหม่นะครับผมครับ ครับแล้วก็หัวข้อที่3นะครับ ก็การบริหารก็คือ ขายของนอกร้านแล้วก็การขายตรงแบบไม่มีร้านค้านะครับผมครับ ครับ อะไรลักษณะเนี้ยนะครับผมครับก็3หัวข้อใหญ่ก็คือในเรื่องการเงินนะครับในเรื่องด้านการตลาดแล้วก็ ในด้านการบริหารนะครับ ก็อย่าง3หัวข้อเนี่ยเราก็ สามารถเอามาปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงในวิถีของเราได้นะครับสำหรับ ร้านค้าปลีกนะครับผมครับ ครับอันนี้ก็ เป็นกลยุทธ์นะครับ เพื่อความอยู่รอดของร้านค้าปลีกนะครับ3หัวข้อนะครับ ครับที่จริงหัวข้อมันก็มีอยู่3หัวข้อทีนี้ เราก็สามารถเอามา ปรับเปลี่ยนนะครับ ใน มุมหรือว่าในทางของเราได้นะครับผมครับครับอันนี้ก็ เป็นกลยุทธ์นะครับนอกคอกรวยนอกตำรานะครับครับคนเราก็สามารถคิดสร้างสรรค์อะไร ด้วยตัวเองได้นะครับผมครับครับโดยที่บางทีเราก็ฝึกฝน ดึงศักยภาพของเราออกมานะครับใช้นะครับผม ครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ